ก็มะละกอก็ต้นละ ห้าร้อยเยนนะคะ รวมภาษี ก็ ร้อยห้าสิบบาท ประมาณนั้นค่ะร้อยห้าสิบบาท แต่ไม่รู้ใช่สายพันธุ์ของไทยหรือเปล่านะคะ ไม่น่าไม่แน่ใจนะ เพราะว่า ลูกมันเล็กๆนะพี่เคยเห็นเขาปลูกอยู่ อืม แต่เดี๋ยวพี่ลองซื้อมาปลูกมั่ง ว่ามันจะติดลูกหรือเปล่า มันจะทันหน้าหนาวหรือเปล่านะคะ ก็ <laughs> มาช่วยพี่ลุ้นเนาะวันหยุด ฤดูกาลแห่งการเพาะปลูกนะก็ซื้อมาปลูกไปเรื่อยแหละ แต่จะโตไม่โตก็อีกอีกเรื่องนึงเนาะพี่ก็ไม่ได้เก่งนะคะเรื่องเกษตร แต่เมื่อเรามีโอกาส เออก็ลองปลูกไปค่ะ ถึงจะไม่มีพื้นที่ <laughs> แต่ก็ปลูก <laughs> ชอบปลูก แต่ไม่รู้จะติดผลหรือไม่ติดนะคะ ก็อีกเรื่องนึงเนาะไป ค่ะวันนี้ ฝนไม่ตกนะคะ รีบมา ปลูกมะละกอค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวกลัวไม่ทันหน้าหนาวเนาะ อย่างน้อยก็น่าจะใช้เวลา ห้าหกเดือนนะคะ กว่าจะติดผลเนาะ ก็นี่นะคะมะละกอสายพันธุ์ของญี่ปุ่นนะ เมื่อวานที่ซื้อมาก็รวมภาษีแล้วประมาณห้าร้อยเยนนะคะ นี่นะคะ ดูลักษณะใบเขา ใบมีแค่เนี้ย ทุกต้นเลยค่ะ เหลือประมาณสี่ห้าต้นพี่ก็เลยซื้อมาต้นเดียว นี่นะคะ ต้นเขา ถ้าเป็นของไทยมันจะก้านยาวกว่านี้เนาะ ของญี่ปุ่นเนี่ยมันก้านมันสั้นๆแบบนี้นะคะ มาลุ้นช่วยพี่นะคะ ว่ามันจะติดผลทันหน้าหนาวไหมนะคะ ก็เดี๋ยวจะปลูกริมรั้วนะคะ เพราะมันไม่มีที่ปลูกเนาะ ปลูกในกระถางคงจะไม่ติดผลแน่ๆเลยพี่ว่านะ อ่ะ ค่ะ ก็ได้หลายอย่างเลยนะคะ ก็อันนี้เป็นผักชีฝรั่งนะคะ กลิ่นก็ ไม่หอมนะคะเดี๋ยวขอดมก่อน อืม มันไม่ มันไม่ได้หอมเหมือนผักชี บ้านเราเนาะ ผักชีลาวเนาะ แต่ก็ซื้อมาไว้ อืม ก็กิน กินกัน กันแก้ความอยากหิวนะคะ ก็แล้วก็มะเขือเทศเนาะ เมื่อวานไปซื้อ ไม่ได้ซื้อสายพันธุ์แพงนะคะ เนี่ย มีสีส้ม แล้วก็สีดำเนาะ สีออกดำๆนะคะ แล้วก็อันนี้สีเหลืองเป็นสายพันธุ์ลูกกลมนะคะ เป็นสายพันธุ์ลูกกลม คือไม่ ไม่เน้นเอาของแพง ถ้าของแพงก็มีนะคะ แต่พี่ไม่ซื้อเนาะ เพราะว่ามันเปลืองตังค์ เอาแค่นี้ก็พอนะ เราปลูกแค่ หวังให้ได้ทานก็พอเนาะ มีมะละกอ มีผักชีลาว โอ้ ครบชุดเลยค่ะ เหลือแต่มะนาวนะคะ ยังไม่ปลูก <laughs> วันนี้มีพื้นที่เนาะ ก็ไม่รู้จะซื้อมาปลูกใส่กระถางเป็นภาระอีกนะคะ ก็เอาปลูกแค่นี้ เดี๋ยวไป หาเคลียร์ที่ริมรั้วนะคะ นี่นะคะ ริมรั้ว เดี๋ยวจะปลูกนะคะ เพราะตรงนี้ก็เป็นที่จอดรถอีกคันหนึ่งนะคะ อของ เจ้าของอพาร์ตเนาะ เดี๋ยวพี่ก็จะปลูกริมๆตรงนั้นนะปลูกได้แค่นั้นเอง อืม ก็เอาเท่าที่ปลูกได้นะคะ ค่ะ ก็เอาดินมาถมเลยนะคะ อืม ดินใส่ไม่พอนะคะ ก็เดี๋ยวเอาลงปลูกก่อนเนาะ วันไหนหยุด เอ่อ จะไปซื้อดินมาเพิ่มนะคะ ก็มะละกอนะคะ ตรงนี้กะเอานะคะ อันนี้มะเขือเทศเนาะ อันนี้สีส้มนะคะ อันนี้สีดำ อันนู้นสีเหลืองนะคะ เดี๋ยวเอาลงปลูกก่อนค่ะ เดี๋ยวจะไม่ทันโตเนาะ ค่ะ เอาลงปลูกแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปซื้อดินมาเพิ่มเนาะ นี่นะคะ ปลูกริมรั้วค่ะ ไม่มีพื้นที่นะคะ ปลูกใส่กระถางกลัวจะไม่ติดลูกเนาะ อันนี้มะเขือนะคะ มะเขือเทศเนาะ ก็เอาแบบง่ายๆนะ พอได้ผ่านไป หนึ่งปีเนาะ ได้กินก็พอแล้วไม่ต้องไปซื้อนะคะ เพราะตำส้มตำบ่อย นี่นะ ครบชุดเลย <laughs> โอเคนะคะ เรามา ช่วยกันลุ้นเนาะว่าพี่จะปลูกมะละกอได้ กิน ผลหรือเปล่านะคะ